Home DIY by LH การต่อไฟสวนจากบล็อกที่ได้เตรียมไว้ให้ลูกค้า หากคุณต้องการต่อระบบไฟสำหรับไฟสวน ปั๊มน้ำพุ หรือปลั๊กไฟจากบล็อกที่ได้เตรียมไว้ให้ในบางแบบบ้าน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ไขควงวัดไฟ คีม เทปพันสายไฟแบบกันน้ำ และอุปกรณ์ที่จะต่อไฟจากระบบ เช่น ไฟสวน ง่ายๆครับ เริ่มจากการปิดเซอร์กิตเบรกเกอร์ของบล็อกไฟก่อน เพื่อปิดการจ่ายไฟในจุดดังกล่าว เมื่อปิดแล้วก็ใช้ไขควงเปิดบล็อกไฟ เมื่อเปิดบล็อกไฟออกจะพบสายไฟที่พันม้วนอยู่ ทำการดึงสายไฟที่ขดไว้ออกมา แกะเทปพันสายไฟออกจากตัวบล็อก ใช้ไขควงวัดไฟแตะทดสอบให้แน่ใจว่าไม่มีไฟจ่ายมาที่สายไฟแต่ละเส้น เริ่มการต่อสายไฟ โดยใช้คีมหรือคัตเตอร์ปลอกสายไฟออก ใช้คีมบิดสายไฟเข้าด้วยกัน พันสายไฟด้วยเทปพันสายไฟชนิดกันน้ำ เปิดเซอร์กิตเบรกเกอร์ของบล็อกไฟ แล้วทำการทดสอบว่าไฟติดหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ต่อไว้ทำงานหรือไม่ ก่อนที่จะปิดบล็อกไฟ ทำการปิดบล็อกไฟก็เป็นอันจบขั้นตอนการแก้ไข เพียงเท่านี้การต่อไฟสวนจากบล็อกที่เตรียมไว้ให้ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ว้าว หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Service Center หนึ่งหนึ่งเก้าแปด กด สอง แจ้งซ่อมออนไลน์ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอช ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช เซอร์วิส